มีอะไรพี่ชาย
กระเป๋า58ครับ
กูไม่รู้คือใครอะ
โอเคครับหมอ
ก็ครับเนี่ย ก็ครับผม
อันนี้
วิลเล่ว่าไง วิลเล่
แล้วเรื่องฟาใจเมื่อวานนี้พี่เซิร์ชให้จ้างผมไหมเนี่ยผมว่างงานพอดีเลย
เท่าไหร่เท่าไหร่ถามมันตอนนี้กูยังไม่มีตังค์มึงจะเอาตังค์อย่างเดียวเลยไงเคได้ไหม
งานต้องเดินเงินงานต้องเดินด้วยเงินนะพี่
เดี๋ยวกูมีเงินกูทักไป
จะเอาแบบสุดแบบพี่เลยหรือเปล่าทั้งได้ทั้งลูกได้ทั้งหลานได้ทั้งคนรู้จักอ่ะ
ไอเอากูเอาแค่คนเดียวกูจิ้มคนนี้คนเดียวพอปาใจเนี่ย เดี๋ยวลองตามหาเองดูก่อน
ไหม
อย่าเออเลยอ่ะเอาเออเลยอ่ะ
เอาลุงแม็กก็จ้างเอาให้เอ๋อเลยนะ
อ่ะ มีอ่ะ เบลล่านะเขาเอาเอ๋อเลยน่ะ
อาวุธหายไหมก็จบโล
โอ้โห แก่แม็กจะเยอะเกินไปแล้วนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวกูโทรไป ได้ กูว่ากูมีเรื่องละ แก่แม็ก ได้ มันถึงเวลาที่กูต้องตัดสินใจแล้วว่ากูจะทำยังไงดีกับแก่แม็กเนี่ย มันจะไปยากอะไรวะไอ้เหี้ยกูก็แค่เลิกคบไป
ง่ายกว่า
กูแค่เลิกคบกับผู้หญิงแล้วกูก็ไปรักลุงกูต่อแค่นั้นแหละ
ใช่เหมือนเดิมเพื่อน
เหมือนเดิมก็แค่นั้นแหละไอ้เหี้ยจะไปยากอะไรวะ
คิดอะไรเยอะ
สัตว์กูก็อยู่แบบชายโสดแบบนี้แหละดีแล้วไอ้เหี้ยไม่ต้องมีเลย
ล่อนไปล่อนมาดีกว่า
กระเจียวเดี๋ยวกูจะตัดทิ้งให้ด้วยไม่ต้องมีหรอกใช้งานก็ไม่ได้ใช้ ตัดทิ้งเลยตัด
ไม่รู้กูเหนื่อยเหมือนกันทุกวัน หายแล้วขยันปวดเยี่ยวซะด้วย กูก็งงกับมันเหี้ยอย่างอื่นไม่อยากทำแม่งอยากจะเยี่ยว จะมีไว้ทำไม
นะไอ้มาดีว่านะ IC ไม่ต้องมีหรอก OC อย่างเดียวดีกว่าแก๊งเราอะเดี๋ยวเราอะ
อืม ใช่
ผมที่ผม OC อย่างเดียว
ถูกว่าเราต้องก่อม็อบได้ไอ้เหี้ย JK อะ
ขออนุญาต OC
ไปยืนถือป้ายอะไปยืนถือป้าย IC ไม่มีแล้ว IC ไม่มีแล้ว
ผมเลิก IC ตั้งแต่ตอนที่พี่สมชายลงหลุมอะ
ก็กูว่าไม่ได้ IC ตั้งแต่แรกนะ
ที่พี่สมชายลงหลุมผมก็เลิก IC เลย
กูรู้เลยอ่ะกูรู้แต่กูไม่ IC เลย
แม่งรอดไปเมื่อกี้
พี่สมชายยังไม่รอดผมก็เลยไม่ IC เลย
เฮียดีนะแม่งรอดไปนะไอ้สัตว์
ผมเลยไม่ IC ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
พี่เปามาฟังไอ้เหี้ยบาดีมันพูดดิ พี่เปา
ว่าไง
มันบอกว่ามันไม่คุยกับผู้หญิง IC เพราะว่า พี่ตั้งแต่พี่สมชายตายมันก็ไม่ IC แล้วอ่ะมันบอก
จิตหลุด
พี่เปาได้อยู่ตอนที่พี่สมชายตายอะพี่
ยังพี่เปาไม่ได้หรอกนะ
ใช่เหรอ
ตอนไหนอ่ะ
พี่สมชายลงหลุมไง
แต่เมืองนู้นเลย
ไอ้เหี้ยตากากคน
ที่นี่ดิที่นี่แหละ
คนเหี้ยแบบเชือดโดนแบบเหมือนมีเหตุการณ์เชือดไก่ให้ลิงดูอ่ะแล้วลิงตัวนี้ก็ไม่เอาแล้วอ่ะ
ผมอาจจะอยู่
ลิงตัวนี้กูก็ไม่เล่นแล้ว
ตั้งแต่
กูว่าเราเดินมาผิดทางว่ะเฮีย แม่ง
ถูกแล้วเพื่อน
คือตอนนี้เราจะ
ไอ้เซิร์ฟมันกำลังหลงทางอะไรหรือเปล่า การไล่ฆ่ากันอ่ะ ไม่ได้เกิดอะไรผลดีนะเว้ยพี่
ผมจะจบโลด้วย ผมไม่ได้ฆ่าด้วย ผมเอาจบถาวรด้วย
ให้จบไป
เออ
อย่างน้อยมันก็ย้ายมาอยู่ในความทรงจำเรา
เดี๋ยว พี่ลองคิดดูนะว่าผมอ่ะ พี่ลองคิดตามผมนะพี่เปาถ้าผมแบบไม่ทำร้ายเขาอ่ะแต่ผมไปไล่กดน้องเขาเรื่อยทุกวันเดือนหนึ่ง2 เดือนเงี้ย คิดว่าเขาจะยอมจบโลให้ผมปะ
ไม่ยอม
มิดไนท์อ่ะ ฮะแต่น้องเขาโดนอยู่นะ
เอาเหรอ
ยังไงเขาก็ต้องเลือกตัดไฟตั้งแต่ต้น
เออเขาก็ต้องยอมตายเพื่อผมไง
ใช่ เพื่อตัดปัญหาทุกอย่าง
ก็ยอมตายไปดิ
โอเค
ตายได้แค่ตรงเนี้ยเออ
โอเคพี่ พี่คือมัจจุราชผมจะปล่อยพี่ไปก่อนพี่ดูเด็ดขาดดี
ชีวิตจริงมันไม่ให้ตายจากกันนี่หว่า
เออเนี่ยอีเซอร์เก
แค่ตายในเกม
อ่า
เออ
อีเซอร์เก
อยู่ด้วยกันนี่หว่าไอ้เหี้ย
เปล่าไม่ได้ TikTok อยู่
ไอ้เหี้ย
เอ้ยเซิร์ฟกูถามมาดิลุงเขารู้ได้ไงเรื่องเบลล่า
กูก็รู้กูก็งงเหมือนกัน กูก็งงเหมือนกัน กูก็งงเหมือนกัน กูก็ถามคำถามเดียวกับมึงแหละเขารู้ได้ไง
เออเขาไม่ได้ถามเขาไหม
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน กูก็ไม่รู้เลย
ถ้ามันไม่มีใครพูดไม่ลุงจะรู้ได้ไงอะถูกปะ
ไม่เคยเห็นหน้ากันเลย เขาใส่หน้ากากเหมือนกูจริงแต่มันก็แบบ ไอ้เชี่ยมันไม่เคยเจอแบบไม่เคยเจอกันอ่ะ งงว่า
ไม่เคยพบไม่เคยเจอเลย กูยังงง
ไม่แต่ช่วงนี้ไฮไลท์แอทแท็กเบลเซอร์กำลังมาแรงเนี่ยดิว่า
เอาเหรอ
ตัวน้อยตัวนิดตัวน้อยมันแท็กไม่หยุดเลยดิ
หัวใจหลักหมื่นทุกคลิป มาแรงจริง
กำลังเขากำลังอินนะดิกำลังอินนะดิแต่เซิร์ฟก็อมยิ้มไปแล้ว
เหี้ย TikTok เอาให้ดิไอ้สัตว์อันนี้อะไรวะอะไรวะสมาชิกคนที่41ไอ้สัตว์ สมาชิกคนที่
โนบิตะ
ไอ้เหี้ย
แล้วทุกคนก็ลุมแท็กอ่ะ
เออ
ทุกคนลุมแท็กอ่ะ
ไม่ใช่ว่าแท็กครั้งเดียวนะแท็กแล้วแท็กอีกแท็กแล้วแท็กอีกวันไหนตอนพอ
นั่นแหละกูก็อยากรู้กูก็รู้อ่ะกูต้องรู้อ่ะกูก็รู้อยู่นั่นอ่ะ ยูทูบส่ง feed อะไรมันก็ขึ้นหมดอ่ะไอ้เหี้ย
แต่กูว่าแล้วมันไม่เกี่ยวกับ TikTok หรอกกูว่าในหมู่ละหมู่พวกเราเนี่ยมีกบฏ
ว่า
มันมีเว้ยมันมีพวกที่แบบเห็นคนอื่นมีความสุขไม่ได้อ่ะ จริงๆจริงๆไอมาดิมลองคิดดู
กลุ่มเราก็ได้
ไอมาดิมลองคิดดูถ้ามึงมีแฟนเงี้ยมึงก็ไม่รอดถูกต้องป่ะใครมีแฟนมันก็เห็นไม่ได้เว้ยตาเป็นไฟ เออ มันเหี้ย
กูเลยเลิกไปแล้ว
มันอิจฉา
กูก็มี แต่กูมี OC เลยกูมี ic ถามเลย
ใช่กูก็มี OC เลย
เออกูมี OC เลยกูไม่คุยเลย
ปัญหา
โดนฟ้องก็ไม่เป็นไรไม่โดน เลยด้วย
กูโดนฟ้องแล้วโดนฟ้องอ๋อเปล่า
กูชอบอ่ะกูชอบความคิดแก๊งเราดีว่ะกูชอบว่ะ
แล้วกูบอกก่อนเลยแบบ
เออทำไมเขาต้องอิจฉา
แต่ว่าเรามีเหตุผลนะพี่
เรามีความรักเราก็
ได้เหตุผลใหม่มาแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราจะจีบสาว OC เราก็ต้องบอกไปว่าที่เราต้องจีบ OC เพราะว่าเราไม่สามารถจีบ IC ได้
เธอต้องเข้าใจเราด้วยเราอยู่ณจุดนี้
ใช่เพราะว่า
แต่เราจุก
มึงเก่งเราคนมีลูกมีเมีย
ใครวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจีสัตว์
ใครวะไอ้เหี้ยจีนี่ไอ้เหี้ยจีมายืนคุยที่จีเหี้ยเอาไอ้ตัด ว่าเราไปยืนคุยตรงนี้มันทางเข้าอ่ะไปยืนตรงนี้ดีกว่า
ไม่ได้อ่านชื่อใครมาอย่างนะ
ไอ้เหี้ย เอาไอ้สัตว์ เหี้ยโคตรฮาไอ้เหี้ยจี
บ๊อบบ๊อบอ้าวไม่
ใครอ่ะ ใครวะ เฮ้ยใครอ่ะ เด็กมึงหน่อยมาดี
อ้าว
ผมไม่มีเด็กเลยนี่พี่
ไม่มีแฟนบ๊อบมีแต่แฟนเอเปก
นี่ใครอ่ะนี่แฟนบ๊อบเหรอแฟน OC เหรอ
ใช่แฟน OC
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นไรไม่ถามหน่อยนี่เป็นอะไรกัน
เป็นเพื่อนกันไง
ไอ้เหี้ยจีไอ้เหี้ยกีแอ็กเราแม่งหนักเลยไอ้สัตว์
ของจริง
ไอ้เหี้ยมึงรู้
งั้นหน่อยกูเจอผู้หญิงกูไปถามเขาเลยได้ไหมว่ามีแฟน OC ด้วยงั้นจะได้จีบแบบนี้ได้ปะล่ะลุงก็ไม่ด่าด้วยเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้
ใช่ OC ตั้งแต่แรก
แบบนี้ดีกว่าวะ
เดี๋ยวกูไปไอ้สัตว์เดี๋ยววันนี้กูไปถามกูไปบอกลุงก่อนลุง ผมไม่เจอใครเลยแฟนในเมืองอ่ะผมตามไม่ได้สักคนเลยเขาถามอ้าวมันไม่มีกันหรอ กูตอบเปล่ามันคุย OC กันหมดเลย
มัน
ฆ่ามันไม่ได้
ปัญหากันหมดแล้วอ่ะ
จริงว่ะแบบนี้น่าสนใจว่ะเราจะได้ไปอ้างกับผู้หญิงเขาได้ด้วยเราจะได้ไม่ต้องเล่นเยอะไงจะได้
เขาบอกว่าไม่อยากให้เขาตายในเมือง
จะได้ไม่ต้อง
ลุงผมฆ่ามันไม่ได้สักคนเลยเฮ้ยทำไมวะมันฟังคำสั่งกูเหรอไม่มีเลยเหรอไม่มีเลยลุงไอ้เหี้ย OC ล้วนเลยสัตว์แต่ละคน
เพราะคนส่วนมากเขาไม่ค่อยแจ้งไปพี่
จริงเหรอ
ไอ้สัตว์
ผม
ไอ้เหี้ย
โอเคแล้วบอก
ว่ายืดเสียง
บอกว่าอะไรอ่ะ
ทีแรกก็เนียนๆตะล่อมตะล่อมแล้วก็เนียนแบบ
โอ้ยคนเราจะตายแล้วเนี่ย
เขาไม่เล่นด้วยบอกว่าเฮ้ยในแอปมันไม่มี IG ด้วยว่าแล้วใส่
<laughs>